สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านแฟนๆรถอีแตนทุกคนนะครับ มาถึงเรียบร้อยนะครับสำหรับรถอีแต๋น 6 ล้อ คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ราคา ขายอยู่ที่ 87,500 บาทนะครับสำหรับคันนี้ 87,500 บาท นะครับ เครื่องเป็นเครื่องคูโบต้า 11 แรงนะครับเป็นเครื่องคูโบต้า 11 แรง ระบบไฟพร้อมนะครับยางหน้านี่ยางหน้าสวยนะครับยางหน้าสวย ยางหน้าอย่างสวยนะครับยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ นะครับยางหน้าเป็นยาง650นะครับยางหน้า เพลาหลังเป็นเพลาหลัง115นะครับเป็นเพลาหลัง115เป็นเพลา6ล้อนะครับ ยาง750นะครับขอบ16ยาง750ขอบ16เพลา115นะครับ เป็นแหนบ2ชั้นใหญ่นะครับแหนบใหญ่เลยนะครับ คันซีหน้า4นะครับคันซีหน้า4นะครับคันซีหน้า4เกียร์ก็เป็นเกียร์ใหญ่นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 87,500 บาทนะครับ คอกไม้เป็นคอกไม้ยาว3 เมตรนะครับ กว้าง เมตร 70นะครับ กว้างเมตร 70นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานระบบไฟติด หมดนะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองขับให้ดู นะครับ คอกไม้นะครับคอกไม้ไม่มีผุนะครับคอกไม้ไม่มีผุ นะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0807375199 นะครับเป็นเบรคน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง ขับให้ดูนะครับรถพร้อมใช้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีรถเข็นอ้อย นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยรถมาถึงเรียบร้อย นะครับ 87,500 บาทนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถคันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อม นะครับ พร้อมเล่มทะเบียนเลย เครื่องสตาร์ทติดง่ายเครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่มพี่น้องท่านไหนที่ สนใจเอาไปใช้งานนะครับ มาทดลองขับดูก่อนนะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับเกียร์เข้าง่าย นะครับ ทุกเกียร์ใช้งานได้ไม่มีโดดนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับก็มาทดลองขับได้เลยนะครับเอาไปขนอ้อยได้เลยนะครับ ไปขนอ้อยได้เลย รถเราพร้อมใช้งาน นะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีรถอีแตนนะครับรถอีแตนได้เข้ามาแล้วนะครับตามที่เราได้นัดกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 87,500 บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลย ทุกระบบนะครับพร้อมใช้งานนะครับไฟติดหมดทุกตัวนะครับ เบรคน้ำมันนะครับ ไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ คอกไม้นะครับคอกไม้ยาว3 เมตรกว้าง1.70 ม.นะครับ พันซีหน้า4เสริมไม้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ระบบไฟทำงานนะครับมีไดชาร์จให้ด้วยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็มาทดสอบมาทดลองขับได้เลย นะครับ รถเราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพลาท้ายเป็นเพลา115นะครับเป็นเพลา115นะครับเป็น6 ล้อ เพลา115นะครับ นะครับสำหรับรายการของรถอีแตนนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0807375199 นะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนรายการอื่นนะครับ ผานนะครับผานของเราก็มีนะครับมีผานตาช้าง นะครับ ตาช้างก็มีเหลือผานอยู่4ตัว นะครับ รถไถคันอื่นก็มีนะครับ รถไถก็จะมีรถไถเป็นรถไถยันมา45แรง รวมทั้งรถอีแตนนะครับ รถอีแตนด้วยก็มีนะครับ โรตารี่ก็มีนะครับ โรตารี่ก็มีโรตารี่1163นะครับ ก็มีนะครับอุปกรณ์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีอุปกรณ์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณ ลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดติดตาม นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลก็ดีสวีเดนก็ดี ไต้หวันก็ดีนะครับ เกาหลีใต้ก็ดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ แสนเจริญแทรคเตอร์ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ